แต่นี่รถเขาสตาร์ทไม่ติด เหล็กลากมันดีเลยลาก
เขาโทรไปสั่งแล้วนะเขาโทรไปสั่งเรียบร้อยแล้วไว้เริ่มทำได้เลย
อ๋อแถวเนี้ยแหละ
อะไรไปแล้วก็ข้างทาง
ทางเลย ต้องปั๊มเหรอ
ไม่
ไว้ด้วยนะ
เป็นคนตรงเวลาเว้ยเที่ยงปั๊บเริ่ม
กูบอกนะ
กูจะถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
เป็น
หลักฐาน
เตี้ยแม่งแดกไปสองนะสองเหรอ
สุราเมระยะสุราเมระยะ
เตรียมพี่เตรียมเข้าโหลดเตรียมเข้าโบสถ์
เอามาหมดเลย
สุราเมระยะ
ไม่ต้องกักดูแล
พี่จะให้ลูกน้องเรียก
อ้าวดูซะก่อนดูซะก่อน
ไปเหรอ ทางไปต้องใกล้อย่างนี้หน่อย
<laughs> มันยังไม่หายบานปลาย หายยัง หายบานปลายหายบานปลายยัง
ให้ปัดให้ อย่านึกว่าของเก่าของเก่า
พี่เลี้ยงเด็กเก็บของครับ
โอ้ยกูปั่นให้เลย
พี่เลี้ยงเด็กอยู่ไหนครับมาหาผมเอาของไปเก็บด้วยนะครับ